สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันธุ์ ตุลากัน วันนี้ก็มาดูทำหมูแดดเดียวค่ะพี่น้อง อี พี ที่ห้าสิบแปดค่ะ
ครับสวัสดีครับสำเร็จตุลากันครับผมมาอีกแล้วครับ หมูแดดเดียวครับ อาพี่น้องมาดู การ ทำหมูแดดเดียว อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบครับอุปกรณ์ที่จะใส่ครับอันนี้ก็น้ำตาลครับ อ่า อันนี้น้ำมันงาครับแล้วก็อันนี้กระเทียม อันนี้ อ่าซอสฝาเขียวครับผม นี่น้ำปลาครับ วันนี้คือเนื้อหมูครับเนื้อหมูหนึ่งกิโลวันนี้ได้มาหนึ่งกิโล อ่ะพี่น้องมาเบิ่งกันแล้วอ่ะ ดูมันดูกันครับ ผสมคลุกเคล้าใส่กันให้มัน เข้ากัน แบบนัวๆครับ
วันนี้ก็เนื้อหมูหนึ่งกิโลนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันงาหนึ่งทัพพี เอ่อซอส ฝาเขียวกับน้ำปลาอย่างละครึ่งทัพพีก็รวมกันเป็นหนึ่งทัพพีค่ะ น้ำตาลครึ่งช้อนค่ะ แล้วก็ผงนัวตามใจชอบค่ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังคนเครื่องปรุงค่ะ อ่าคนเสร็จเรียบร้อยก็ นวดค่ะทีเนี้ย นวดก็จะใช้เวลาประมาณ นวดนวดประมาณสิบนาทีค่ะพี่น้อง ตอนนี้ครูครูฤทธิ์กำลังใส่ถุงมือค่ะพี่น้อง ใส่ถุงมือเพื่อที่จะนวดอ่ะ จัดการค่ะครูฤทธิ์ค่ะ เราก็จะ นวดประมาณสิบนาทีแล้วค่ะพี่น้อง สิบนาทีเลยค่ะ เพื่อที่จะให้หมูเรานิ่ม นวดประมาณสิบนาที รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็ ทำหมูแดดเดียวก็ใช้เวลาประมาณอ่าสิบสองนาทีแค่นั้น สิบสองนาทีครึ่งประมาณนี้ค่ะพี่น้อง สิบสองนาทีครึ่ง เราจะนวดประมาณสิบนาทีค่ะ ให้ไอ้เครื่องปรุงเข้าเนื้อหมูดีๆแล้วก็ให้เนื้อหมูอ่อนนุ่ม เนื้อหมูหนึ่งกิโลนะคะก็จะมีน้ำมันงาหนึ่งทัพพี ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพีน้ำปลาครึ่งทัพพี น้ำตาลครึ่งทัพพีค่ะแล้วก็ผงนัวตามใจชอบ ก็ครูครูฤทธิ์ก็ใส่ประมาณปลายช้อนค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บด้วยค่ะพี่น้องเลยหอมน้ำมันงาแล้วค่ะ หอมเลยแหละค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อการทำแคบหมูเอ้ยการทำหมูแดดเดียว คลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ห้าสิบแปดค่ะพี่น้อง อี พี ที่ห้าสิบแปด
เนี่ยครับพี่น้อง ต้องนวดแบบนี้ครับ นวดไปเรื่อยๆใช้เวลาประมาณสิบนาที ถ้าเรานวดเยอะมันก็จะ ทำให้เนื้อนุ่ม พวก เครื่องปรุงพวกอะไรต่างๆก็จะ คลุกเคล้ามันจะเข้ากันดีครับ วันนี้เนื้อฉ่ำดีครับพี่น้อง เครื่องปรุงคลุกเคล้าให้กัน ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามา เยี่ยมชมกดไลค์กดแชร์ ช่องครูพันธุ์ตุลากัน ครูพันก็เดินเข้าเดินออก มัวแต่
ไปไปให้อาหารน้องแมวค่ะพี่น้อง อันน้องแมวห้องอยากออก ก็เลยไปให้อาหารให้น้ำน้องแมวด้วยค่ะเด้อ กุลิศแล้วก็นวดไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ ช่องครูพันตุลากันนี่แหละ ครูพันกับครูฤทธิ์ก็อยู่ด้วยกันนี่แหละค่ะพี่น้อง สามีภรรยากัน ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องครูพันตุลากันขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะป๊าด เป็นตาแซ่บแท้บัดนี้พี่น้องเบิ่ง เนื้องามงามเลยค่ะพี่น้อง เนื้อสันหรืออะไรพวกเนี้ย สวยค่ะ มีมันติดนิดหน่อย อันนี้ก็เฉือนมาจากหมูแดด เอ่อ เนื้อสับ ไอ้หมูสามชั้นนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเนื้อเขาสวย เนี่ยพอ พอครูฤทธิ์ไอ้ ขั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องครูพันธุ์ก็เอาอัดไว้ในช่องฟิต แล้วทีนี้ก็ วันนี้ก็ให้ครูฤทธิ์สับสับสับให้ทำ แกงจืดมะระมะระยัดไส้แซ่บบ่ครูฤทธิ์แซ่บบ่
แซ่บครับ
อร่อยอร่อยสดฮ้อนๆไม่แห้งว่าสันมื้อนี้ค่ะ ทำงานมาเหนื่อยๆได้มาซดต้มจืด มะระขมๆจากหน่อยโอ้แซ่บหลายเด้อพี่น้องมื้อนี้ ถือว่าแซ่บเป็นอาหารเพื่อสุขภาพค่ะพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ การทำงานทุกอย่างนะคะ ก็ต้องมีความอดทนมีความเพียรพยายาม เราจึงจะทำงานประสบความสำเร็จค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเอ่อ เอฟ ซี หรือว่าผู้ที่ทำช่องทุกท่านเลยนะคะ ให้มีกำลังใจให้สู้ๆค่ะ ไปให้ถึงฝันไปให้ถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้ แล้วก็ก้าวข้ามปัญหาอุปสรรคไปให้ได้ ไม่มีอะไรที่เราจะได้มาง่ายๆนะคะ ทุกอย่างก็ต้องมีการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสติปัญญา ในเรื่องของความคิด ในเรื่องของกำลังกายกำลังทรัพย์ ทุนทรัพย์ทุกอย่างนะคะพี่น้อง ต้องลงทุนทั้งหมดนะคะพี่น้องจะเขา ต้องเหมือนกับการศึกษานะคะ การศึกษาเหมือนคือการลงทุนนะคะ ก็คือต้องต้อง ต้องใช้งบประมาณในการดำเนินการนะคะสำหรับครูพันธุ์ก็ เอ่อนี่แหละค่ะ ใช้งบประมาณในการซื้อหมูสามชั้นนี่แหละค่ะพี่น้อง วันละสองกิโลวันละสามกิโลก็ นั่นแหละค่ะ เราก็ต้องลงทุนทุกอย่างต้องลงทุนแล้วก็มีความ อดทนประหยัด อดออมขยันหมั่นเพียรค่ะ วิริยะอุตสาหะเดินรอยตามคุณพ่อ ง่ามชมชื่นแม่แช่มชมชื่นค่ะ ช่องคุมพันก็จะมีในเรื่องของประเด็น การถ่ายทอดเทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้นะคะ แล้วก็สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของคุณพ่องามชมชื่น คุณพ่อคุมพันตุลากัน แล้วก็ในเรื่องของการทำแคบหมูการทำอาหาร แบบพอเพียงเลี้ยงชีพค่ะพี่น้องแล้วก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนเพราะว่าคุมพันกับครูฤทธิ์ตุลากรก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนาค่ะ คุมพันก็เติบโตมาจากลูกชาวไร่ชาวนาพ่อแม่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนนี่แหละค่ะ ส่งเสียให้คุมพันได้เล่าเรียนแล้วก็ให้ได้รับราชการค่ะจนประสบความสำเร็จ ในหน้าที่ราชการได้เรียนวิทยาฐานะเป็นครูเชี่ยวชาญเชิงประจักษ์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะพี่น้องเป็นจังบุญจังคุณนะคะเด้อ แต่เราก็ต้องทำคุณงามความดีนะคะแล้วก็กตัญญูต่อบิดามารดาเรา แล้วก็ดูแลญาติพี่น้องที่ส่งเสียให้เราได้เล่าเรียน ให้ประสบความสำเร็จคุณสามีคุณคำริศตุลากันก็เหมือนกันค่ะ อ่าเป็นผู้ที่มีพระคุณเปรียบเสมือนกับพ่อคนที่สองคุมพันแล้วค่ะ เราดูแลคุมพันทุกอย่างเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะเสร็จแล้วค่ะครูฤทธิ์ค่ะเสร็จแล้วค่ะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะ อ่าพบกันคลิปหน้านะคะครูฤทธิ์ขาถอดถอดถอดปอกมือออกก่อนก่อนก็ได้ถอด ไอ้นั่นออกก่อนได้สวัสดี เอฟ ซี ค่ะครูฤทธิ์ขาสวัสดี เอฟ ซี คะ
ครับ ส่วัสดีครับ
ค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อุ้ยสวยเลิศเลยค่ะ